กะเรีย
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติ
สุนาคาตัง
สุมัง
ครังสุปัต
ปา
ตังสุหวด สุขโนย
สุมโห
ตวยจะสุเยทัง มาจาริตุปทา กายกรรมัง จากรรมัง
ปะทา
เคนังปะทา มโนกรรมัง
ปะเน
เทนเตย
ปะทา
เคนายปะทา เนกา
ตวา
นาลับตันเทปะทักขีเนชยันตัว
โอทิยา
กลับมาแล้วมาลด
เรสัพ
ในบ้านเขาด้วย
นัง
บ้านแม่ด้วยก็ไปลดให้หน่อย
เอวัง
ตะวังวิจโย อิจยันตุชยมัง
อาเร
นาปลายทิ ลังเก ติเต
อานาวิโก
กาเร ปิเสเกสัพ
พุทธานัง
งังกาปัตตัว
ปะโม
พระติสุนา ตังสุมัง
อะลัง
โจปะปายตัง หวติตังสุขโนย
สุมาโห
ตัวจะสุเยต
รา
มาจาริสุปทา
ทีนัง
กายกรรมัง
จา
กัมมัง
ปะทา
ตา
ทีนัง
ปะทา มโนกัมมัง
ปะเนติ
รถบ้านทุกคนบ้านพ่อบ้านแม่
นา
แล้วมารถบ้านใหม่หลังนี้
อินานิกาต
ตะวัน
นาร
ปันตะเทปะทาคินิชยันตัว ทิยามัวเรีย กยานัง ยิวัต
ตโน
เนวัง
ตวัน
วิจโย ตยันสุชยมัง
นะ
อปราชิตาปันลัง
เต